สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ทักทายยามบ่าย มาครับ จุดนี้ก็ที่ได้มาจากเมื่อวานนะครับ คัดแยก คัดแยกไว้เป็น อี พี นะครับผม ก็ สองเจ้านะ เหมามาสองเจ้านะครับ เหมาไม่ได้ถูกนะนะครับ <laughs> นะครับ ก็แยกเป็น อี พี นะครับ เพราะว่าพระบางองค์ ถ้าลงไปพร้อมกันเด่นด้วยกันก็จะตัดสินใจกันยากนะครับผม เดี๋ยวรักพี่เสียดายน้องนะนะครับ อ่ะ ว่ากันไป มา องค์นี้ก็มันมากเลยนะ องค์นี้เดิมเลยนะ ไม่ได้ ไม่ได้ล้าง ไม่ได้อะไร เป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ องค์นี้เนื้อมันมากนะครับ นี่ พิมพ์ใหญ่พระประธานบางขุนพรหมนะครับ จัดจ้านดีนะครับ นี่ มีคราบกรุหน่อยๆนะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ คราบมันเลยนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ ใครที่ชอบคราบกรุแบบนี้นะ ดูเอานะครับผม เก๊แท้ไม่รู้ดูเอานะครับ นะฮะ หลายท่าน เอฟ ซี ผมหลายท่านเก่งกว่าผมอีกนะ นะครับ ซื้อพาผมไปเรื่อยๆเก่งไปเลยนะ นะครับ ผมนี่ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ขายแบบเดิม ขายถูกกว่าเดิมอีก <laughs> นะครับ ซื้อมาขายไปขายถูกกว่าเดิมอีกนะครับ นะฮะ ลองดูครับ นี่มันเลยนะองค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ นี่คราบแบบนี้มาแบบนี้เลยนะ ดูเอานะครับ เก๊แท้ดูเอานะครับ ดูให้แท้ดูให้ชอบดูให้ใช่นะครับ ผมไม่ประกันนะ ไม่ได้รับประกันพระแท้นะครับ แบบนี้ถ้าประกันก็หลักล้านนะครับ หลายล้านเลยนะครับ ทรงดีนะครับ พิมพ์ทรงดีนะครับ น่ารักดี ไม่หักไม่ซ่อมนะครับตรงนี้ นะฮะ เปิดเท่าไหร่ดี นี่ พระเขาตื้นๆอยู่แล้วนะ วงแขนจะเพี้ยนๆหน่อยนะ ธรรมดาธรรมชาติของบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ พระต้องเพี้ยนนะบางขุนพรหม ของเซียนหลายหลายองค์ผมเห็นเพี้ยนเยอะนะ นะครับ แต่พระเขาแท้เพราะเพราะว่าเขา เขามีชื่อเสียงไงนะครับ นะครับ เปิดเท่าไหร่ดีตรงนี้น่ารักดีนะ ห้าพันห้าร้อย แล้วกันนะ ไม่แพงกลางๆนะ จริงๆจะเปิด หกพันห้าร้อย ด้วยซ้ำนะ นะครับ แต่พระมันหย่อนสวยนะครับ เอาเปิด ห้าพันห้าร้อย แล้วกันฮะ ถือว่าไม่แพงนะครับ นี่ดูมันมากเลยนะ นะครับ มันก็มีองค์เดียวแบบนี้นะครับ <laughs> พลาดไปแล้วก็องค์อื่นได้มาก็ไม่เหมือนนะครับ เอฟ ซี ต้องบอกงี้นะนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ไปซื้อพระแบบ พระแผงที่มันมีเหมือนกันหมด องค์นี้ยี่สิบ สามสิบ ที่ หยิบมาแล้วเป็นคู่แฝดนะ ผมไม่ไม่ได้ซื้อแบบนั้นนะครับ นะครับ นะครับ นี่ฮะ ไม่เหมือนแน่นอนนะครับ ผมเช่ามาแบบไม่จะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ ต่างถิ่นต่างที่ มาว่าองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองเป็นทรงเจดีย์ อันนี้ก็คาบเหมือนบางขุนพรหมนะครับผมก็ตีบางขุนพรหมเลยแล้วกันเนาะนะครับ ก็มีเม็ดแดงมีอะไรด้วยนะจริงๆตีวัดระฆังก็ได้นะแต่เนื้อเขาจะหยาบๆหน่อยนะครับ แล้วแต่ เอฟ ซี นะครับตีแบบไหนก็ได้นะผมก็ขายหมดแล้วนะครับจะวัดไหนจะจะพิมพ์อะไรก็ขายอย่างเดียวนะฮะไม่ได้ ไม่ได้คิดมากนะครับผม นะครับก็ราคาแบบ เอาที่มันขายได้ซื้อได้กันนะนะครับ เอฟ ซี คุยกันแบบบ้านๆนะจริงใจไม่ต้องไม่มีไม่รอกอนะ <laughs> ภาษาใต้บอกจริงใจไม่รอกอนะไม่มีหมกเม็ดนะครับ เอฟ ซี ที่เพิ่งเช่าหากับผมไม่ต้องกลัวไม่ต้องระแวงครับท่านได้รับพระตรงปกแน่นอนนะได้แน่นอนนะครับ นะครับได้แน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะ นี่ครับ นี่ มันไหมมันนะ ไม่ธรรมดานะครับตรงนี้นะครับชัยยามิตรชัยเลยนะฮะไม่ธรรมดานะนะครับ ดูแล้วไม่หักไม่ซ่อมนะครับเนื้อแก่ปูนแต่พระสวย นะของนี้ผมล้างไปหน่อยหนึ่งเนี่ยต้องบอกกันนะครับล้างไม่ล้างนะ เพราะว่ามันตอนแรกมันดูไม่รู้เรื่องเลยนะคราบแบบเขาเก็บนานอะ คราบฝุ่นแบบมองไม่เห็นเนื้อพระนะเพราะว่า ผมอยากให้ เอฟ ซี ได้เห็นเนื้อพระชัดชัดเจนนะจะได้ซื้อขายกันได้สบายใจ เฮ้อเท่าไหร่ดี ห้าพันห้าร้อย แล้วกันนะนะครับน่ารักนะครับ สวยเลยแหละนะครับ ขายไปแล้วก็มันก็ไม่ได้อย่างนี้อีกนะครับผม นะ ว่าตามฟอร์มพระนะนะครับอ่ะนี่ยิ่งมันเลยนะ อันนี้พิมพ์อะไรอ่ะพิมพ์สังคติแน่มีหูนะครับดูคาบนะอย่างนี้เขาเรียกคาบกูไหมฮะนะครับดูเอานะครับ เจ้าของบอกคาบกูผมก็คาบกูตามเขาแล้วกันนะนะครับตามที่เห็นเลยครับ เอฟ ซี เห็นไหมฮะ มันไหมพิมพ์สังคติมีหูบางขุนพรหมนะครับ เห็นไหมฮะขอบตัดข้างบนนี้ปลิ้นปลิ้นแบบนี้นะพิมพ์นี้ชอบเป็นนะนะครับเห็นผ้าแท้ของเซียนก็จะเป็นแบบนี้นะครับตัดปลิ้นปลิ้นนะครับนะ นะครับนี่มันเร็วนี้นะ โอ้ดูดิเฮ้ย ไม่ธรรมดาเนี่ย นี่พอลองกล้องไปแล้วโห เข้าท่าเลยนะครับตรงนี้ นะมันเลยครับแท้เกไม่รู้นะครับดูเอานะดูเอาดูเอาดูให้ชอบดูให้ใช่ ดูให้แท้ยิ่งดีนะครับนะครับ ถ้าดูเก๊อย่าซื้อไปนะนะครับผมนะครับดูให้แท้ ดูให้ชอบดูให้ใช่นะครับผม นี่นะครับตามตามนี้เลยตามนี้เลยนะครับองค์นี้องค์นี้มีคราบมันมากผมขออนุญาตเปิดสัก หกพันห้าร้อย แล้วกันเนาะ นะครับ เอฟ ซี ถูกแพงว่ากันไปนะ นะครับพิมพ์สังกติมีหูบางขุนพรหมนะครับมันเลยองค์นี้นะ นะผ้าคมดีไม่หักไม่ซ่อมนะครับเปิด หกพันห้าร้อย เนาะ นะครับถูกแพงก็ว่ากันมานะครับผม อ่ามันเลยแหละคลิปนี้ผมว่า มีรายการแบบปิดกันด่วนๆแน่เลยนะครับ อ่าอันนี้ก็ได้มาแบบนี้นะไม่ได้แกะ เป็นฐานแซม ฐานแซม ผมดูแน่เป็นพิมพ์วรคังนะแต่พระตื้นๆมีใช้มาหน่อยแต่เขาเขาใส่มาแบบนี้ผมก็ขี้เกียจรื้อนะขายไปแบบนี้แหละวัดดวงอยู่แล้วนะ เอฟ ซี ไปไปแกะเอาเองนะ นะครับแต่ดูแล้วพระก็ตามรูปเลยนะครับนี่มันมากเลยนะครับได้แบบแบบนี้ มันคลาสสิกดูดีนะนะครับผมก็ขายแบบนี้เลยนะเป็นฐานแซม นะฮะดูดูดู ดูอย่างนี้เลยครับ เอฟ ซี นะฮะ มันไหมนะครับ สภาพใช้มาหน่อยนะครับตามนี้เลย ฐานแซมฐานแซมคลาสสิกนะนะครับน่ารักดี องค์นี้เอา สี่พันห้าร้อย พอนะครับ สี่พันห้าร้อย พอพอให้ เอฟ ซี ได้ไปลุ้นกันนะครับ ต่อได้แต่อย่าเยอะนะนะครับเดี๋ยวผมไม่มีตังค์เที่ยวปีใหม่นะครับ <laughs> นะครับ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวหลังปีใหม่ไม่รู้จะได้อีกหรือเปล่านะพระเนี่ยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเขา อาจจะ อาจจะแบ่งแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันจะได้ดีไหมอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าเราไม่ไม่แล้วแต่เขาจะให้นะครับบางทีเราไปเรียกร้องไม่ได้เดี๋ยวมันจะแพงนะครับ ที่ไปขอเขาขอแบ่งเข้ามานะครับ นี่ถ้าผมไปเดินเดินหาตามสนามพระมันก็ไม่ได้มาอย่างนี้ทีเดียวนะมันก็มีแบบ บางทีก็ ดีมากบางทีก็ไม่ดีเลยบางทีก็ดีน้อยมันก็ปะปนกันนะ เอฟ ซี ดูเอานะครับผมนะครับราคาอย่างที่บอกเลยนะครับประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี อี พี นี้เอาไวๆเอาเร็วๆนะครับสี่องค์นะครับชอบองค์ไหนแคปหน้าจอทักไลน์มานะครับผม นะครับใครไวใครได้โอนก่อนได้ก่อนนะครับไม่รับจองเนาะนะครับฝากติดตามกันด้วยครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ